ก็เป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับเซียวจ้าน ซึ่งก็มีผลงานซีรีส์ที่โด่งดังหลายเรื่องด้วยกันค่ะ อาทิ ปรมาจารย์ลัทธิมารหรือ The Anthem นะคะ ซึ่งก็เผยแพร่ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน และคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก และก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะ ก็มีข่าวลือออกมาว่า การประกวดมิสแกรนด์พะเยา ได้ประกาศดึงเซียวจ้าน เลน อีดองอุก และกัวฟู่เฉิง เข้าร่วมงานรอบ final ที่ประเทศไทยค่ะ และล่าสุดนะคะ แฟนเพจ Facebook ลุยจีนนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ค่าตัวของเซียวจ้าน ออกงานขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ หก ล้านบาทค่ะ และตัวของเขาเองนะคะก็จะไม่รับงานมั่วค่ะ งานไม่ดัง Impact ไม่เยอะ ก็จะไม่รับ หากจะรับงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ต้องวางคิวกันเป็นครึ่งปีทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ามีเงินอย่างเดียวไม่ได้จริงๆค่ะ และงานนี้นะคะต้องมารอดูว่ามิสแกรนด์พะเยา จะพาเซียวจ้านมาได้จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ